สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้พัดก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวของทางประเทศไทย มาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมและก็ได้ฟังไปนำกัน โดยล่าสุดเลยพี่น้องเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานี้ ทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทย เพิ่นก็ได้ออกมาอัปเดตถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยล่าสุด ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา พบว่าประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวสะสมแล้วกว่า 28,378,473 คนท่านผู้ชม และสามารถสร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วประมาณ 1.32 ล้านล้านบาท โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุด 5 อันดับแรกที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยก็คือจะได้แก่ 1 เลยประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ท่านผู้ชม มีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 5,660,242 คน และรองลงมาอันดับที่ 2 นั่นก็คือประเทศมาเลเซียเนาะ มีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 4,664,278 คน และรองลงมาอันดับที่ 3 นั่นก็คือประเทศอินเดียเนาะ มีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 1,684,703 คน และรองลงมาอันดับที่ 4 ยังเป็นเกาหลีใต้อยู่คือเก่าท่านผู้ชม มีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 1,506,923 คน และรองลงมาอันดับที่ 5 อันดับสุดท้ายนั่นก็คือประเทศรัสเซียเนาะ มีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 1,267,998 คนนั่นเอง ทั้งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทย เพิ่นก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 21 หาวันที่ 27 ตุลาคม 2567 พบว่าจากการเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวไฮซีซั่นของภูมิภาคยุโรปและภูมิภาคอเมริกา ส่งผลให้นักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกลเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นถึง 5.15% ท่านผู้ชมจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ และเป็นการขยายตัวทางด้านการเดินทางอย่างต่อเนื่อง 5 สัปดาห์ติดต่อกัน ในขณะที่กลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกล โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนั้น แม่นเป็นกลุ่มตลาดหลักเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วกว่า 4 ล้านคนพี่น้อง ส่งผลให้ภาพรวมการท่องเที่ยวของไทยในสัปดาห์นี้นั้น มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้น 584,462 คน เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ 9,320 คน หรือ 1.62% คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย เฉลี่ยวันละ 3,495 คนเนาะ และในส่วนของสัปดาห์ถัดไปเพิ่นก็คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นท่านผู้ชม นั่นก็สืบเนื่องมาจากปัจจัยส่งเสริมการเดินทางได้แก่ การมีวันหยุดในเทศกาลดิวาลีในหลายประเทศ อาทิเช่น มาเลเซียและสิงคโปร์ และการก้าวเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกล โดยเฉพาะตลาดภูมิภาคยุโรป และการมีมาตรการ Ease of Traveling ของทางรัฐบาลไทย ที่ช่วยเพิ่มอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะ และนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการยกเว้นบัตรตม.6 ในด่านทางบก รวมไปถึงการกระตุ้นและส่งเสริมให้สายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบินมากยิ่งขึ้นอีกด้วยท่านผู้ชม ก็คือจังที่เฮาฮู้กันดีเนาะว่าฤดูกาลท่องเที่ยวไฮซีซั่นก็คือนับตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้นั้นเป็นห้วงเวลาที่สำคัญและน่าจับตามองหลาย ดังนั้นแล้วทางภาครัฐและทางภาคเอกชนของทางประเทศไทย เพิ่นต่างก็มีการระดมสรรพกำลัง ปูพรมสู่เป้าหมายของรัฐบาลในปีพ.ศ. 2568 เนาะนั่นก็คือการสร้างรายได้รวมการท่องเที่ยวให้สูงถึง 3.4 ล้านล้านบาทนั่นเองพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วทางรัฐบาลไทยเพิ่นก็ยังคงเดินหน้าออกแคมเปญและจัดกิจกรรมต่างๆเนาะเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ ปีพ.ศ. 2567 โดยในวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของทางประเทศไทย เพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ผ่านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยในทุกรูปแบบท่านผู้ชม โดยเพิ่นมีเป้าหมายก็คือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวในโครงการ Thailand Winter Festival นั่นเองเนาะเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยไปสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และงานเทศกาลระดับโลก Festival Hub สำหรับโครงการนี้นั้นเป็นโครงการที่ใช้นโยบายของรัฐบาลพี่น้อง เพื่อส่งเสริมช่วงเวลาพิเศษของประเทศไทยในช่วงที่น่าท่องเที่ยวมากที่สุด ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขสีสัน และความสนุกสนานจากกิจกรรมมากมายที่จะเกิดขึ้นในงานช่วงปลายปีและต้นปีนี้ ภายใต้งาน Thailand Winter Festival โดยโครงการดังกล่าวนี้ก็คือเป็นความร่วมมือกันของทั้งหน่วยงานทางภาครัฐและทางภาคเอกชนของทางประเทศไทยพี่น้อง ที่เพิ่นมีจุดประสงค์ก็คือร่วมกันส่งเสริมกิจกรรมที่หลากหลายเนาะอาทิเช่นงานลอยกระทง งานยี่เป็ง งานคริสต์มาส งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งานเทศกาลดนตรี กีฬา อาหาร และวัฒนธรรมต่างๆเนาะซึ่งนับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญกันเลย ที่จะสามารถดึงดูดความสนใจให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้จำนวนมากขึ้น โดยทางรัฐบาลไทยเนาะเพิ่นก็มั่นใจว่าการจัดแคมเปญดังกล่าวนี้ จะเป็นแรงส่งให้ธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยคึกคักขึ้นอย่างแน่นอนท่านผู้ชม ทั้งนี้ทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพิ่นก็ได้เตรียมประกาศให้ปี 2568 เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศไทยเนาะ ในงาน Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 พร้อมกับการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่พี่น้อง เนื่องในปีหน้านี้จะมีงานและอีเวนต์ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทางภาคการท่องเที่ยวและกีฬาจำนวนมากกันเลยเนาะ โดยเพิ่นจะดำเนินงานภายใต้หลักการ Grand Collaboration หรือว่าการบูรณาการความร่วมมือกับทุกกระทรวงและหน่วยงานต่างๆ ครอบคลุม 5 ด้านด้วยกันเนาะ ได้แก่ Grand Festivity Grand Privilege Grand Celebration Grand Moment Grand Invitation เนาะพี่น้อง โดยในส่วนของภาพรวมการท่องเที่ยวตลาดต่างประเทศในช่วงไฮซีซั่นนั้น แม่นมีปัจจัยบวกสนับสนุนให้เกิดการเดินทางเข้าประเทศไทยเนาะ อย่างเช่นการจัดกิจกรรมทางการตลาด และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมตลาดทางระยะใกล้และระยะไกลอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการเพิ่มเที่ยวบินใหม่จากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เข้าสู่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ และเกาะสมุย เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความต้องการการเดินทาง โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวปลายปี และไฮซีซั่นที่กำลังจะมาฮอดนี้เนาะท่านผู้ชม และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวของทางประเทศไทยล่าสุด ที่พัดได้นำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน สำหรับในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหามีคำเว้าคำจา หรือว่ามีคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไปประการใด พัดต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ณที่นี้นำเนาะ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมถ้าติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำ ในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าเนาะ มีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อ ในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีจ้า